สวัสดีครับ ผมชื่อเฮงนะครับจาก Heavy Organizer ครับ วันนี้ได้นำสินค้าครับมา สอง ชิ้นด้วยกัน สินค้าชนิดแรกคือเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการเกษตรครับ เพื่อช่วยปลดหนี้เกษตรกรทั้งประเทศครับ สินค้าชิ้นที่สองนะครับก็คือ Smart อี วี Charger ครับ Nudle ครับจากรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำชีวภัณฑ์ของไอศาสตร์นะครับ เพราะวันนี้เกษตรกรเราเป็นหนี้ การเป็นหนี้ก็มาจากหนึ่งเรื่องของความรู้ด้วย เรื่องของปุ๋ยยาฆ่าแมลงต่างๆ มันก็แพง เรารู้สึกว่าเราเอาปัญหาที่มีเนี่ยมาดูได้ว่าเฮ้ยอะไรที่เราสามารถช่วยชาวบ้านได้ และผมเองก็เป็นชาวนาด้วยครับ เราก็เลยลองทำชีวภัณฑ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ใช้แทนทดแทนยูเรีย หรือสิ่งที่ใช้ทดแทนการใช้ปราบศัตรูพืชต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงปากกัดปากดูดพอเราทำขึ้นมาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือนผสมกับจุลินทรีย์สามร้อยกว่าชนิดนะครับเข้าไปเนี่ยปรากฏว่ามันใช้ดีครับพอมันใช้ดีเสร็จเราก็เลยผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะส่งต่อครับแล้วก็ขายในราคายุติธรรม สรุปว่าต้นทุนนะครับการทำนาของคนไทยนะตอนนี้จะอยู่ที่ต้นทุนประมาณอยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน ถึง หกพัน บาท แต่วันนี้เราทำได้ประหยัดไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วกันนั่นหมายถึงว่าโปรเจกต์ที่ผมกำลังทำเกี่ยวกับเรื่องของชีวภัณฑ์การเกษตรเนี่ยเราตั้งใจจะให้ชาวบ้านนะครับหมดหนี้ครับแรงบันดาลใจที่ได้เข้ามาทำ Smart อี วี Charger ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มันเป็นสินค้าซึ่งเรามองเห็นโอกาส เพราะในภายภาคหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ น้ำมันครับจะหมดโลกไปเรื่อยๆ เราคิดว่านี่คือโอกาสสำคัญ ถ้าเราทำได้เร็วนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้เร็ว ก็เลยคิดว่า Smart อี วี Charger เป็นโอกาสที่สำคัญที่ผมเลยตัดสินใจที่ทำร่วมกับ Expo Noodle Thailand ครับ กลุ่มเป้าหมายของชีวภัณฑ์นะครับชื่อว่าแบรนด์ไอศาสตร์เนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราคือชาวเกษตรกรที่มีหนี้สินอยู่นะครับและต้องการปลดหนี้ให้มาใช้ไอศาสตร์เลยครับ ส่วนกลุ่มเป้าหมายของ อี วี Charger ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับคนที่มีรถใช้รถไฟฟ้านั่นแหละครับคือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถราคาถูกราคาแพงใช้ได้หมดครับเพราะหัวชาร์จเราใช้ได้กับทุกรถจริงๆนะครับ เป้าหมายของ product นะครับสำหรับตัวของ Smart อี วี Charger เนี่ยก็คือเราต้องการให้เกิดขึ้นในเมืองไทยในเร็ววันนี้นะครับทั้งหมด สามร้อย จุดในเมืองไทย อันนี้เป้าหมายของตัวของ Smart อี วี Charger นะครับอีกอันนึงคือเป้าหมายของการทำชีวภัณฑ์ของไอสัตว์นะครับเป้าหมายคือเราต้องการให้เขาเรียกว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพื่อการปลดหนี้นั่นหมายถึงว่าเป้าหมายคือคนไทยทั้งประเทศครับที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรไม่ว่าจะเป็นนาไร่สวนนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเพราะทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับและไอสัตว์ก็มอบสิ่งที่ดีสู่ชีวิตอย่างแน่นอนครับ เชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับมาใช้ชีวภัณฑ์ของไอสัตว์เรานะครับเพื่อสุขภาพที่ดี สุขภาพพืชผลที่ดี สุขภาพดินดี สุขภาพน้ำดี สุขภาพอากาศดีครับและประเทศก็จะดีโลกก็จะดีนะครับติดตามได้ที่เพจไอสัตว์นะครับส่วน Smart อี วี Charger นะครับเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะครับมาช่วยกันประหยัดพลังงานน้ำมันก็ราคาสูงขึ้นก็มาใช้ Smart อี วี Charger ของ Noodle กันนะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ at Expo Noodle ครับสวัสดีครับ